สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลที่น่าสนใจในรอบวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกัน อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปของผมด้วยก็แล้วกันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจมาฝากทุกๆคนกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันเสาร์ในช่วงเช้านี้พร้อมๆกันได้เลยจ้า เรามาเริ่มต้นกับบทสัมภาษณ์ของทางเจอร์เก้นคล็อปก่อนเลยกันแล้วกันนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยทางคล็อปได้ออกมายืนยันนะครับว่าโมเมดซาลาห์เนี่ยน่าจะเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลได้อีกยาวนะครับ ก็สำหรับณปัจจุบันนี้นะครับบังโมเนี่ยแกอายุ 31 ปีแล้วนะครับแต่ผลงานเนี่ยยังคงถือว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็ได้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวอัปเดตก่อนเกมที่จะพบกับ Nottingham Forest ด้วยนะ และมันก็มีนักข่าวคนหนึ่งนะครับสอบถามเรื่องเกี่ยวกับบังโมนี่แหละว่าเจอร์เก้นคล็อปคุณเนี่ยมีความกังวลหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องอายุของโมเมดซาลาห์เพราะตอนนี้เนี่ยเขาอายุ 31 ปีแล้วนี่ เจอร์เก้นคล็อปแกก็ตอบประมาณว่า สำหรับอายุของบังโมหรอผมคิดว่ามันไม่เป็นปัญหาสำหรับเรานะ แน่นอนว่าบังโมสมัยหนุ่มๆเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่เต็มไปด้วยความรวดเร็ว ซึ่งสามารถวิ่งแซงจากด้านหลังได้แบบสบายๆและเล่นในบทบาทที่ร่วมกับเอดินเซโกที่โรม่า นับตั้งแต่วันแรกที่เขาอยู่ที่นี่เนี่ยเขาต้องทำหลายสิ่งที่แตกต่าง เขาปรับตัวได้ดีมากๆแต่บทบาทเพลย์เมเกอร์บางทีน่าจะเป็นบ๊อบบี้ฟิมิโนที่จะทำหน้าที่คอยสร้างสรรค์เกมดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องมีผู้เล่น2คนที่ลงมายืนลึก มันไม่ใช่แนวทางที่ดีคุณต้องการผู้เล่นที่เข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษและคอยยิงประตู ดังนั้นตอนนี้มันแตกต่างนิดหน่อยโดยเฉพาะเมื่อดาร์วิน นูนเยสลงเล่นโดยเราเนี่ยมีผู้เล่นที่เต็มไปด้วยความรวดเร็วอยู่อีกคนที่ด้านหน้าแน่นอนว่าตำแหน่งของโมต้องเปลี่ยนไปเขาฉลาดมากพอที่จะปรับตัวให้เข้ากับทุกเรื่อง และมีการพัฒนาอย่างมากนับตั้งแต่ที่เขาย้ายเข้ามาเขาเป็นนักเตะที่เก่งมากๆเราประทับใจผลงานของเขาและทุกๆคนก็ชื่นชอบเขามากยิ่งขึ้น โดยคุณจะต้องพูดว่าว้าวเราเนี่ยได้เห็นสิ่งที่พิเศษจากตัวเขาอีกแล้ว เจอร์เก้นคล็อปก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของวาตารุเอนโดกันหน่อยดีกว่านะครับว่าเขารู้สึกยังไงบ้างกับการที่เพิ่งจะได้ทำประตูแรกให้กับลิเวอร์พูลนะครับ ก็วาตารุเอนโดนะครับในเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเนี่ยพบกับตูลูสในรายการยูโรปาลีกนะครับแกก็ทำประตูได้ด้วยนะ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทางสื่อเว็บไซต์สโมสร liverpoolfc.com เนี่ยก็ได้เชิญวาตารุเอนโดเข้ามาพูดคุยกันในรายการนะครับแล้วก็ถามว่าคุณเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างล่ะที่สุดท้ายก็สามารถทำประตูให้กับลิเวอร์พูลได้สักที เอนโดนะครับเขาก็บอกว่าผมเนี่ยมีความสุขมากๆที่ชนะเกมนี้และแน่นอนว่าการที่ผมเนี่ยได้ทำประตูแรก ในถิ่นแอนฟิลด์ บรรยากาศมันน่ามหัศจรรย์มากที่ผมทำประตูได้ ผมมีความสุขมากที่ทำประตูแรกให้กับลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่แอนฟิลด์มันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับผม ผมพยายามจะทำให้ดีที่สุดในทุกๆเกมไม่ว่าผมจะได้เป็นตัวจริงหรือเปล่า ผมทำได้นะและผมก็มีความสุขที่ทำประตูได้ในค่ำคืนที่ผ่านมา เอนโดก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่ทัศนะของลอเรนสันกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดเนี่ยแกได้ออกมาฟันธงนะครับว่าเกมต่อไปที่ทางลิเวอร์พูลจะพบกับ Nottingham Forest เนี่ย Nottingham Forest จะเละเป็นขี้แน่นอนนะครับก็สำหรับนัดต่อไปของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็จะ comeback กลับมาเตะกันในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกหนึ่งครั้งซึ่งก็จะเป็นการเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของ Nottingham Forest นะครับ ซึ่งล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมาร์ค ลอเรนสันอดีตนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลนี่แหละ แกเนี่ยได้ออกมาวิเคราะห์ก่อนเกมนะครับว่าทาง Nottingham Forest เนี่ยน่าจะไม่น่ารอดนะครับ โดยแกนะครับให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณว่า ผมเนี่ยจะเป็นหนึ่งคนในแฟนบอลของสโมสรลิเวอร์พูลที่จะอยู่ชมเกมในสนามอย่างใจจดใจจอ ตอนนี้ทีมของเจอร์เกนคล็อปกำลังมีการแข่งขันกันเพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงกันอยู่แล้วก็มีผู้เล่นบางคนที่ได้รับอาการบาดเจ็บ ผมคิดว่าเกมนี้เราจะได้เห็นพวกเขาเนี่ยหมุนเวียนนักเตะกันอีกครั้งจากเกมยูโรปาลีก แต่ Nottingham Forest เนี่ยก็เป็นทีมที่ดีซึ่งมีโค้ชที่ดีอย่างสตีฟ คูเปอร์แต่ยังไงซะผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรพลิกโผลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายชนะในเกมนี้และด้วยสกอร์ที่3-0 หรือไม่แน่มันอาจจะมากกว่านี้มาร์ค ลอเรนสันก็แสดงทัศนะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาปิดท้ายกับบทสัมภาษณ์ของเมาโล เมลูโซผู้อำนวยการกีฬาของนาโปลีก็หน่อยดีกว่านะครับเพราะน้าแกเนี่ยล่าสุดได้ออกมาเปิดเผยถึงความเป็นไปได้ที่จะปล่อยทางวิกเตอร์โอซิมเฮนออกจากทีมนะครับ ก็สำหรับโอซิมเฮนนะครับแข้งกองหน้าของสโมสรนาโปลีก่อนหน้านี้ก็เชื่อมโยงกับสโมสรลิเวอร์พูลมาอย่างต่อเนื่องนะแต่ถ้าถามความรู้สึกของผมนะครับผมคิดว่ามันก็ยากแหละที่สโมสรลิเวอร์พูลจะได้ตัวเขานะครับถึงแม้ว่าสื่อต่างประเทศเนี่ยจะพยายามประโคมข่าวมากขนาดไหนก็ตามนะ อันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงกันเอาไว้นิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสื่ออย่างฟุตบอล 365 นะครับได้รายงานข่าวเกี่ยวกับอนาคตของโอซิมเฮนเอาไว้ค่อนข้างสนใจเลยนะโดยทั้งสื่อนะครับเขาอ้างว่า สื่อเนี่ยไปเจอตัวของผู้อำนวยการกีฬาของนาโปลีที่ชื่อว่าเมาโลเมลูโซนะครับแล้วก็ได้สอบถามตรงๆเลยว่ามันจริงหรือเปล่าที่ในสิ้นสุดฤดูกาลนี้เนี่ยคุณจะปล่อยวิกเตอร์โอซิมเฮนออกจากทีม ทางผอ.กีฬาของนาโปลีนะครับเขาก็ตอบแบบชัดเจนเลยนะครับว่าไม่มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในตอนนี้เรายังคงมีความสุขกับเขา ส่วนเรื่องประเด็นที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าเราพูดคุยกันได้นะมันไม่ใช่ปัญหาที่เราไม่สามารถจะจัดการกับมันได้ หลังจากนี้เราก็คงจะมีการรวมตัวกันและหาทางออกร่วมกันอย่างชัดเจน ทางเมาโลเมลูโซก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการยืนยันจากผอ.กีฬาของนาโปลีนะครับว่ายังไงก็จะไม่ปล่อยวิกเตอร์โอซิมเฮนออกจากทีมนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับถึงแม้ว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ย จะอยากย้ายทีมขนาดไหนก็ตามนะครับทีมนาโปลีเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่โคตรจะเขี้ยวอีกหนึ่งทีมเลยนะครับไม่น่าจะปล่อยวิกเตอร์โอซิมเฮนออกจากทีมมาง่ายๆนะ หรือถ้าหากจะปล่อยจริงๆเนี่ยจำนวนเงินที่จะต้องได้รับกลับคืนมามันจะต้องสูงมากๆนะครับซึ่งผมก็ลองไปอัปเดตล่าสุดว่าตอนนี้เนี่ยค่าตัวของเขามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สื่ออย่างฟุตบอลทรานเฟอร์ก็ระบุเอาไว้ว่าขั้นต่ำมันจะอยู่ในระดับ100ล้านปอนด์ชัวร์ๆนะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่า สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยถึงแม้จะต้องการแข้งกองหน้าเข้ามาเพิ่มอีก1คนนะครับแต่ประเด็นก็คืออยากจะได้คนที่จะเข้ามาเป็นตัวสำรองหรือว่าเป็นอะไรให้กับบางโมในอนาคตมากกว่านะครับซึ่ง วิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยยังไม่น่าจะตอบโจทย์ในประเด็นนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลที่น่าสนใจที่ผมเนี่ยเลือกเอามาแต่ข่าวเด็ดๆเจ๋งๆแล้วก็เอามาเสิร์ฟให้กับทุกๆคนฟังกันในทุกๆวันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับและสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของผมแล้วขออนุญาตลากันเลยก็แล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ